หลังจากที่เรารอกันมาพักใหญ่เรากำลังจะมีหุ้น IPO หุ้นน้องใหม่ที่จะเข้าซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในวันที่
มาแล้ว
2 กรกฎาคมนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
คือบริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนหรือว่าชื่อย่อคือ STGT วันนี้เป็นวันแรกสำหรับการเสนอขายหุ้น IPO ให้กับนักลงทุนในราคาหุ้นละ 34 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาสูงสุดของช่วงราคาเสนอขายเบื้องต้น ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้บริหารคือคุณจริญญาจิโรจน์กุลนะครับกรรมการผู้จัดการใหญ่ของศรีตรังโกลฟ เดี๋ยวคุณจริญญาจะมาให้ข้อมูลเรื่องของการระดมทุนรายละเอียดต่างๆของการ IPO ไปติดตามพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
คุณจริญญาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สอบถามเลยครับโควิด -19 อย่างที่เราทราบกันเนาะว่ามีผลกระทบทั้งบวกทั้งลบ ลบเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปสำหรับศรีตรังโกลฟโควิด -19 บวกลบแค่ไหนยังไงครับ
บวกบวกค่ะนะคะ
<laughs> บวกบวก ครับ
<laughs> ค่ะก็ต้องยอมรับว่าคือหลังจากที่เรามีสถานการณ์เรื่องของการระบาดของโควิดเข้ามาเนี่ยค่ะ
ครับ
demand ของถุงมือเนี่ยโตขึ้นมากๆนะคะโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปีนี่คืออยู่ที่แค่ 12% แต่มาปีนี้หลังจากที่เราเจอเรื่องของโควิด -19 เนี่ยค่ะอัตราโตเนี่ยอาจจะเห็นถึง 30% นะคะเพราะออเดอร์เนี่ยคือที่เข้ามาที่เราเนี่ยคือเรียกว่าคือล้นไปจนกระทั่งถึงปีหน้าแล้วอะ
ครับ แนวโน้มมันก็น่าจะยังเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไหมครับเพราะว่าด้วยสถานการณ์ต่างๆด้วยวิถีของคนที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมแล้วครับพี่
ใช่ใช่ค่ะเราค่อนข้างจะมั่นใจว่าคือพฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยน่าจะเปลี่ยน
อืม
นะคะ
ครับ
ซึ่งเข้ากับยุคของ New Normal ที่เราได้ยินกันนะคะ
ครับครับ
จากเดิมเนี่ยคือเราอาจจะเห็นถุงมือเนี่ยถูกใช้เนี่ยคือในวงการแพทย์เนี่ยเป็นหลัก
อืม
แต่หลังจากที่เราเกิดเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นในแบบไม่ว่าจะในประเทศหรือว่าต่างประเทศเองนะคะเราก็จะเห็นมีการระแวดระวังเรื่องของสุขภาพมากขึ้นนะคะมีการใช้ถุงมือเนี่ยคือในทุก อุตสาหกรรมเนี่ยคือเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารโรงแรมนะคะก็ในส่วนของ ระบบขนส่งมวลชนด้วยนะคะพวกที่แบบเป็นเฟดเด็กเองอะไรพวกนี้ค่ะก็จะหันมาใช้เนี่ยคือถุงมือในระหว่างที่เขาทำงานเนี่ยมากขึ้นค่ะค่ะ
ครับครับเมื่อความต้องการเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ทางศรีตรังโกลฟเองก็คงต้องเตรียมแผนที่จะขยายหรือว่าวางกลยุทธ์เพื่อรองรับกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเล่าประเด็นนี้ให้ฟังสักนิดหนึ่งครับพี่
ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกว่าคือแผนเรื่องขยายกำลังการผลิตเนี่ยเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2017 นะคะแล้วก็เราก็มีแผนเนี่ยคือระยะยาวเนี่ยคือไปจนกระทั่งถึงปี
ครับ
2028 ด้วยซ้ำไปนะคะเพราะเราก็เห็นแล้วล่ะว่าคือดีมานด์เนี่ยคือมันโตอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นจากประชากรสูงอายุหรือว่าเรื่องของโรคหรือเรื่องของนโยบายภาครัฐในหลายๆประเทศที่เขาใส่ใจในเรื่องของการให้ประชากรของเขาเข้าถึงบริการทางการแพทย์มากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยคือวางแผนระยะยาวเพื่อที่จะให้เราเติบโตไปคู่กับในส่วนของดีมานด์ของโลกด้วยนะคะค่ะ
อืม ครับครับทีนี้แผนหนึ่งคือเรื่องของการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยของศรีตรังโกลฟอันนี้อยากให้คุณจริญญาเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะจริงๆแผนเรื่องของการเข้าตลาดนะคะเราก็มี คิดกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เพราะว่าคือเรามีแผนระยะยาวในการที่จะขยายกำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องเป็นช่วง8ปีถึง12ปีด้วยซ้ำนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยคือมันต้องใช้เงินลงทุนเนี่ยคือสูงมากนะคะ
ครับ อืม
ก็เกือบ 20,000 ล้านบาท
ครับ
สำหรับโครงการจนถึง8ปีค่ะอันนี้เนี่ยคือก็เป็นวัตถุประสงค์หลักเลยในการที่จะเข้ามาระดมทุนในตลาด
อืมเพราะว่าลงทุนต้องใช้เงินเยอะทีนี้รายละเอียด
ค่ะ เยอะค่ะ
ของตัวหุ้น IPO ล่ะครับพี่
ค่ะคือเรามีจำนวนหุ้นนะคะที่จะเข้าเนี่ยคือเข้าเทรดเนี่ยทั้งหมดก็คือ 444.78 ล้านหุ้นนะคะซึ่งก็จะแบ่งเป็นในส่วนของสถาบันแล้วก็
ครับ
ประชาชนทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ 432.78 ล้านหุ้นนะคะแล้วส่วนที่2ก็จะเป็นหุ้นที่เราจะให้กับผู้บริหารกรรมการแล้วก็ในส่วนของพนักงานของ STGT เองนะคะก็เป็น ESOP นะคะประมาณ
อืมครับ
10 ล้านหุ้นแล้วก็มีให้กับในส่วนของพนักงานของ STA ซึ่งเป็นบริษัทแม่นะคะกรรมการผู้บริหารอันนี้คืออีก2ล้านหุ้นค่ะนะคะนี่คือรายละเอียดทั้งหมดค่ะ
ครับ อืมครับทีนี้ผมเชื่อว่าคงจะมีคนสนใจอยู่เยอะมากแหละทั้งวันที่คาดว่าน่าจะเข้าซื้อขายแล้วก็รายละเอียดของการจองซื้อต่างๆขอรายละเอียดส่วนนี้หน่อยครับคุณจริญญา
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสำหรับวันจองซื้อนะคะก็จะอยู่ในช่วงวันที่ 23-25 มิถุนายน
ครับ
นี้นะคะค่ะแล้วก็คือสำหรับการเทรดนะคะก็วันแรกเนี่ยก็จะเป็นวันที่2กรกฎาคม 2563 ที่จะถึงนี้แล้วอะค่ะ
อ่า ครับครับ
ค่ะ
ผมเข้าใจว่าก่อนหน้านี้คงจะต้องมีการไปโรดโชว์กับนักลงทุนบ้างแล้วอยากเล่าให้ฟังว่า
ค่ะ
feedback ของการไปโรดโชว์เป็นยังไงบ้างครับคุณจริญญา
กระแสตอบรับดีมากนะคะ
อืม
ค่ะเป็นที่แบบเป็นที่สนใจค่ะของทุกๆท่านนะคะที่เข้าร่วมฟัง ในกลยุทธ์ของเรานะคะค่ะเพราะว่าคือเราก็นำเสนอทั้งกลยุทธ์แผนในอนาคตข้างหน้านะคะแล้วก็ผลประกอบการของเราค่ะก็กระแสดีค่ะ
ครับ คุณจริญญาครับด้วยความที่โควิด -19 ด้วยช่วงก่อนหน้านี้หุ้น IPO เงียบหายไปนานมากศรีตรังโกลฟเป็นตัวแรกที่จะกลับมา IPO ในช่วงนี้ถามผู้บริหารดีกว่ามั่นใจแค่ไหนกับการเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในช่วงนี้ครับ
ค่ะ เรามั่นใจค่ะนะคะเรามั่นใจเพราะว่าคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผลประกอบการความต้องการนะคะรวมถึงความสามารถในการแข่งขันเนี่ยคือในตลาดเนี่ย STGT เนี่ยคือไม่แพ้ใครในโลกแน่นอนค่ะ
อืม ครับ
ค่ะเรามั่นใจมากๆค่ะ
แล้วช่วงเวลาในช่วงเวลานี้คุณจริญญาคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแค่ไหนกับการที่ศรีตรังโกลฟจะเข้าตลาดครับ
ค่ะ เรียกว่าช่วงนี้คือช่วงที่เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะค่ะนะคะอย่างที่บอกเลยว่าคือ demand ก็โต
ครับ
นะคะ capacity เราก็มี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือผลประกอบการเนี่ยคือก็ดีค่ะทุกอย่างเนี่ยคือก็เป็นลงตัวหมด งั้นเนี่ยคือก็เป็นช่วงเวลาที่เราก็มั่นใจอะค่ะว่าคือเหมาะสมแล้วก็น่าจะแบบเป็นที่สนใจของนักลงทุนทุกท่านค่ะค่ะ
อะไรคือสิ่งที่คุณจริญญาอยากจะฝากถึงนักลงทุนที่เขากำลังมองหาและอาจจะกำลังสนใจศรีตรังโกลฟอยู่ในขณะนี้ครับ
ธุรกิจของเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าคือเราเองเนี่ยเป็นผู้ผลิตอันดับต้นๆของโลกนะคะที่เราจะเอา Product ของเราเนี่ยคือไปแข่งกับคู่แข่งในตลาดโลกนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นธุรกิจที่เราต้องการสร้างความยั่งยืน เราเป็นผู้ใช้ยางนะคะในประเทศซึ่งประเทศไทยเนี่ยคือเป็นแหล่งปลูกยางที่สำคัญ
ครับ
นะคะ เราสนับสนุนเรื่องของการส่งออกเพราะตอนนี้เนี่ยคือเราก็ส่งออกไปถึง 90% นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคืออันนี้คือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับประเทศเนี่ยคือได้ดีมากๆนะคะก็ฝาก STGT นะคะเราจะส่งมอบการปกป้องทุกสัมผัสด้วยความห่วงใยสู่ทุกชีวิตทั่วโลกค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณจริญญาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะก็รอดูครับ IPO หุ้นน้องใหม่นะครับ
ค่ะ 2 กรกฎาคมนะคะ
ครับมา